เชื่อไหมว่าศิลปะอยู่รอบตัวเรา และมันสามารถบอกเรื่องราวมากมาย ทั้งประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต วัฒนธรรม ผ่านสิ่งรอบตัวเรา โดยผ่านปลายพู่กัน ดินสอ ภาพถ่าย สีสเปรย์ ดนตรี จนไปถึงวัสดุต่างๆ ที่สร้างสรรค์จากความรู้สึกและเจตนารมณ์ของมนุษย์ จากอดีตที่ผู้คนไม่สามารถรับรู้ถึงคุณค่าของศิลปะ แต่ในปัจจุบันคุณค่าของศิลปะได้ส่งต่อรุ่นสู่รุ่น จนเป็นที่ยอมรับกันระดับโลก การเดินทางของชีวิตก็ไม่ต่างอะไรกับงานศิลปะ ที่ต้องเดินทางเพื่อค้นหาแนวทางของตัวเอง บอกเล่าเรื่องราวของตัวเอง ส่งต่อความคิด ความรู้สึก เราจะค้นพบว่าจริงๆแล้วศิลปะก็อยู่รอบตัวเรา มันสื่อสารกับเราในทุกเวลา เพียงแค่เราเปิดใจรับมัน ใช้ชีวิตเดินทางไปกับมัน แล้วศิลปะจะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของชีวิต ที่บอกเล่าการเดินทางของเราจากรุ่นสู่รุ่นสืบไป